เออ
เป็นคนกระผูกว่า
ที่เด็ด
จบบ่เขาเอ็ดนะ
น้อยละอืม
จบค่อยว่า พวกนี้เอ็ดจบ
ฟังทางนั้นแต่เจอ
เออ
ฟังทางพูดฟังอ่ะพวก
เออบางทางอ่ะ
หน้าชั้นนะ
พยาบาล อืม
จบอีหลีนี่
ฟังทางคนหน้าตรงหน้าพยาบาล
จบไปเห็นบังเดอเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่พุ่น
จบก็จบแล้วของเขา
เออ
เอาทั้งเฮานี่แล้ว ทั้งเขาสืบทั้งเบิดบ้านเฮานี่แหละ
แต่ก่อนน่ะ
จังไร
แบบนี้ไปเจออัน โน่นนะพวกเขาติดใจพวกแบบพยาติตีพวกนั้น
แบบ
โอ้
เออ จบอีหลีเนี่ย
แบบไปเลื่อนนึกไปพ้นแล้ว
ยังเห็นเบิดเนาะ
อืมเออเออนึกไป
ไม่คือบ่ลงนั่นแหละสมปะหน่อย
หลงเนาะ
แซ่บอยู่บ่ทั่ว
แบบเนาะ
เข้าแล้วจะไปตรวจ
หึ
โอ้หมดแรงเลยนะ
จบทีนี้เข้าแล้วจะไปตรวจ
ไปได้หำเขาเลวได้ไปตรวจงาน
โอ้ ไปตรวจอันฝายเพิ่นบ่
อ๋อ
ตรวจขาย
ขี่รถไปไปท่องเที่ย้ว
โอ อ่า
มันที่แล้วไหวบอก
ย่างต่อก้นไปไกลๆตัวนี้
โอ้ยจะจะเป็นตะเบิงเลย
ก็เลยงงอยู่เลย
เออไปแปลกออกก่อน
ย่าง ย่างนึกไปเบิ่งก็น่าหรอ
ไม่หอแล้ว
ยายชื่นน้ำล้างวันนี้หมอก็โย่ยโย่ยเอายายถามมาหนำ
โอ้ว้าวถ้าภาษาเขาแฝงเขาเอง
จริงบอก ถ่ายรูปเอาแล้วบาดนี้โย่ยโย่ยส่งไปอู้ผู้เฒ่าห้องงอสุ่มได้ไปเพื่อได้
จะตอนนั่งกระทายแล้วแม่
บ่
เออกระทายลูกแล้ว
ยายงอนกับยายตันยังเห็นเดี๋ยวนี้จะไป แล้วไปเอาพวกนั้นไปน้ำ
อืมอืมอืม
ไปเจออ้อนอเหินกันไม่ได้ยายสั่นก็ได้
นางนัดว่าว่าเยอะเห็นคุณอยากเห็นประสน
ไม่ได้ลงผัดมาคุ้มมือนี่
บ่
เราฟอร์ม
มาฟอม
อ้าว
คนกระปูบ่
ตั้งแล้ว
มันจับจำนะ
เป็นมาเลยค่ะพระจำนะ
แจ็บอยู่
เอา คนเพิกกระปูบ่
นอนตำผัก
มันปลา
คน
ปลาก็มีแม่น บ้า
ปนยังละ
แจ็บแล้ว แจ็บเลยแหละ
เป็นหนูเป็นเด็กเป็นเสื้อละคือ
ปนปนยังละจำรถ
กินลูกกินลูก
อืม
ตลาดพูด
อ๋อห้อยตัวหัวนั่นนี่
เออห่อให้เรา
ของแห้งของแห้ง
จับที่สุด
เนี่ยเด้อเฮ้ย
มันอยู่เสือดิ
อันนี้นะ
ยังต้องห่อเหรอ
ซ้อมเครื่องอยู่
ห่อให้เราเนี่ยเด้อเฮ้ยอันนี้
มันพวกนี้น่ะกินข้าวบ่
นี่
ห้องญาติ
ออมออม
มันไม่กินง่ายได้
แท้ใด
ออมน่องน้ำเนี่ย
เราห้องญาติแท้ใด
ต้มเนื้อต้มมือเท่านั้น
เราไม่กินง่ายๆเด้อมึง
เฮ้ยเหรอ
อืม
อืม
คำว่าคอยภาษาเขาว่าคอย
เออ
คำว่าแพงเขาว่าให้เขาให้
คนเร็วกันกับยัดอยู่นี่แหละเบ้าโยกกันเนี่ย มีมีม้านี่แปลว่ามีมีม้า
เอาเข้าสิมาเพื่อนเนาะ
บ่ได้มาเอาเข้าเยอะเฮ้ยแต่เก่า
มาถึงเวลามากก็มาเนาะ
ปีนี้มีทันมา
นะ
สิมาอยู่ดอก
มาทุกมาเขาเดียวเท่านั้นแหละ
ป้าเหมือนคนเนาะ
อืม
เขาติดต่อกันอยู่บ่
บางมีกับพวกป้าเป็น
มันก็ป้าไปมาฮอดแล้วบ่
ห่อแล้วแหละคือไปนี่ละ
มันไม่ได้เอ็ดเขาสิมาเอาอยู่บ่
ตอนนั้นพุ่งมา